ถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจแล้วก็เปลี่ยนจากระบบ manual มาเป็นระบบแชทบอทนะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการที่จะดูแลและบริการลูกค้าของเราเนี่ย สูงขึ้นเยอะแล้วนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้หลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ ใน EP ก่อนหน้านั้นนะเรามีสร้างแชทบอทไปแล้ว แล้วเราลองมาสร้างกันจริงๆใน Line OA ไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมจะมาทำเวิร์กช็อปก็คือมาสร้าง แชทบอทใน Facebook Messenger พร้อมกับเพื่อนๆนะครับ ก็ติดตามชมได้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองทำแชทบอทโดยตอนที่แล้วเนี่ยเป็นแชทบอทใน Line Official Account นะครับ วันนี้จะเป็น Facebook Messenger Chatbot ซึ่งผมจะใช้โปรแกรม Chatfuel นะครับ อันนี้เข้ามาในหน้าแรกก็คือจะเป็น Chatfuel ในชื่อของผมเองก็คืออนันต์ชัยสุริยะเทพกุลตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ฟีเจอร์แรกที่เราจะมาทดลองสร้างแชทบอทกันก็คือ Welcome Message นะครับ กดมาตรงนี้ เป็น Automate นะครับ มันจะเป็นส่วนของ Welcome Message หน้าแรกเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ทาง Chatfuel เขาสร้างเอาไว้เป็นเทมเพลตไว้ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งไม่ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ข้อความใหม่ขึ้นไปนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ ตรงนี้มันเป็นข้อความที่เป็น ตัวอักษรก็คือ text นะครับ คราวนี้ พอ welcome message ผมอยากที่จะ ใส่เมนูเข้าไปนะครับ ใส่ปุ่มก็คือเป็น add button นะครับ ตรงนี้ใช้คำว่า แสดงเมนู คราวนี้ก็ไปเลือก บล็อกหรือชุดคำสั่งนะครับ ซึ่งผมได้ทำเอาไว้ตรงนี้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็คือเป็นเมนูแล้วก็ กดเมนูเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จบ ฟีเจอร์แรกเรียบร้อยครับ ก็คือเป็น Welcome Message แต่คราวนี้ตรงเนี้ยเราเรียกว่าเป็น1บอลลูนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่อะไรเพิ่ม อย่างเช่นใส่รูปภาพตรงนี้ก็ใส่ได้นะ ผมจะลองทำให้ดูเล่นๆอ่ะ ผมเอารูปภาพ เนี่ยครับ ได้เป็นรูปภาพขึ้นมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะบอลลูนแรกก็จะเป็นข้อความพร้อมทั้งปุ่มแสดงเมนู แล้วก็ บอลลูนที่2ก็เป็นรูปภาพ ซึ่งเอารูปภาพอะไรมาใส่ก็ได้อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับ จบ Welcome Message อันนี้ผมจะลบทิ้งแล้ว ก็กด delete ต่อไปได้ ต่อไป จะเป็นฟีเจอร์ที่2นะครับ ก็คือ default นะครับ default answer เนี่ย มันคือ ข้อความเวลาที่ เราส่งเข้ามาแล้วมันไม่ตรงกับ keyword ที่เราได้เลือกเอาไว้เนี่ย มันจะมาตกกรณีที่เป็น default answer นะครับ สำหรับกรณี default answer ผมก็ ใช้ชุดข้อความ นี่นะครับ คือผมก็ใช้หลักการเดียวกับ Welcome Message เลยนะครับ ก็คือแต่ว่าผมจะขึ้นด้านบนว่าเป็นของอนันต์แชทบอทอย่างนี้ แล้วก็ใช้คำเดียวกันเลยนะครับ แสดงเมนู แล้วก็เลือกบล็อกด้วยเมนูเหมือนกัน ครับ แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ 2 ฟีเจอร์แรกก็คือ Welcome Message และ Default Answer ครับ ครับ ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสร้างบล็อกขึ้นมานะครับ อย่างเมื่อกี้ไอ้ตรง default เนี่ย เราสร้างบล็อกก็คือ เราเรียกใช้บล็อกก็คือเมนูไปแล้ว ตอนนี้ผมจะสร้างบล็อกเมนูขึ้นมา ครับ แต่เดี๋ยวผมจะสร้างทั้งหมด 2 บล็อกนะครับ ในตอนนี้ก็คือมีบล็อกชื่อว่าเมนู อันนี้บล็อกหนึ่ง แล้วก็ผมจะสร้างอีกบล็อกหนึ่งชื่อว่า YouTube นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปสร้างบล็อกที่ชื่อว่า YouTube ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆเข้ามาตรงหน้านี้แล้ว ในบล็อก YouTube เนี่ยผมจะสร้างเป็นลักษณะของการ์ดนะครับ เราไปตรงแกลเลอรี่ตรงนี้ อันแรกเลย คือตอนนี้ผมทำ YouTube เอาไว้ 3 ตอน แต่ว่าผมจะลองลงสัก2ตอนนะครับ ก็คือเป็นการ์ดของ EP 1 กับ EP 2 นะครับ พอกดเลือกรูปเข้ามาปุ๊บ เราก็ แบบนี้ รูปจะมีแบบเป็นผืนผ้ากับเป็นจัตุรัสนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผมก็ใช้เป็น EP 1 ตรงนี้เราเลือกเอา URL มาใส่ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นรูปเป็นการ์ดที่2 ก็คือ EP 2 อันนี้ EP 2 นะครับ แล้วอันสุดท้ายนี้ผมจะใช้เป็นตัวรวมนะครับ ก็คือเป็น YouTube Channel อันนี้เป็น YouTube Channel นะครับ ก็จะเอา URL มาใส่เช่นเดียวกัน ครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมสร้างบล็อกแรกเรียบร้อยเป็นบล็อก YouTube ต่อไปผมจะสร้างบล็อกเมนูนะครับ บล็อกเมนูเนี่ยผมสร้างเป็น text โดยผมก็สร้างคำเอาไว้แล้ว แบบนี้ ก็คือเชิญคุณกดเลือกเมนูด้านล่างเพื่อทำรายการได้เลยนะ ก็จะสร้างเป็นปุ่มเอาไว้ สมมุติว่าเมนูเนี่ยผมมีสองปุ่มก็คือปุ่มที่เป็น Facebook กับเป็น YouTube แล้วกันนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม อนันต์ Facebook นะครับ ของ Facebook สมมุติว่าผมใส่เป็น URL ลิงก์ไปหา Facebook ของผม Facebook Fanpage นะครับ ก็วาง URL ไปได้เลย เรียบร้อย คราวนี้ผมจะเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่ม YouTube ก็สร้างปุ่ม แต่คราวนี้ YouTube สมมุติว่าผมใส่เป็นบล็อกนะครับ ก็คือบล็อก YouTube ที่เมื่อกี้เราสร้างไว้แล้วก็ใส่ YouTube เข้าไป แค่นี้เองครับ ตอนนี้เมนูเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราทำบล็อกของเมนูเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาสร้างบล็อกใหม่นะครับ อันนี้ผมจะสร้างเป็นบล็อกที่ชื่อว่า Facebook โดยบล็อก Facebook เนี่ยผมจะทำเป็นการ์ดเหมือนกันนะครับ คือ Gallery แล้วก็เอารูป Facebook ของผมไปใส่แบบนี้ อันนี้ผมใช้เป็นแบบ square บ้างก็คือเป็นรูปจัตุรัสนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เราสร้าง YouTube ที่เป็นการ์ดเนี่ยเราสร้างเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ อันนี้ผมจะสร้างเป็นการ์ดแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ผมได้บล็อกใหม่ขึ้นมาก็คือเป็นบล็อกที่มีรูปภาพรูปนี้ แล้วก็พอกดไปที่รูปภาพมันก็จะเป็นลิงก์ไปหา Facebook ของผมนะครับ ทีนี้ฟีเจอร์อีกอันที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตรง Setup AI อันนี้มันก็คือการทำ Auto Response นั่นเองนะครับ Auto Response แปลว่าถ้าเกิดว่ามันจับเจอคำคำนี้นะครับ สมมุติว่าผมเป็นคำว่าเมนูเคาะ Enter หรือเป็นภาษาไทยว่าเมนู มันจะไปเปิด เรียกสิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้เราอาจจะให้เป็น text ก็ได้ หรือเอาจะเรียกเป็นบล็อกก็ได้นะ กรณีนี้ผมเรียกเป็นบล็อกเมนูมานะครับ เนี่ยหลักการมันอ่ะก็คล้ายๆกับการกดปุ่มเมนูตรง Welcome Message เลยนะครับ แต่อันเนี้ยกรณีที่คนที่ทักแชทมาหาเราพิมพ์คำว่าเมนู หรือเป็นภาษาไทยว่าเมนูแบบเนี้ย มันก็จะไปเรียกเมนูมาทำงานเช่นเดียวกันเลยนะ คราวนี้ผมจะลองสร้างอีกอันหนึ่งเป็นคำว่า Facebook แบบนี้ก็ให้มาเรียก บล็อกของ Facebook ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้นี้ อันนี้ นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายนิดเดียวเอง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การสร้าง แชทบอทใน Facebook Messenger แบบ ง่ายๆเลยนะครับ ขอแถมนิดนึงส่งท้ายก็คือว่า กรณีที่เราต้องการทำเป็นเมนูจริงๆ ก็คือมันอยู่ตรงนี้ตรง setting config นะครับ เราก็ไปสร้าง add เมนูตรงนี้นะครับ ซึ่งข้อเสียของเมนูใน Facebook ก็คือมันจะไม่ได้เป็นรูปภาพเหมือนกับใน Line Official นะ มันก็จะเป็นปุ่มแล้วเราก็กดให้เป็นบล็อก แบบนี้ แล้วก็เพิ่มปุ่มได้นะ อันนี้ผมลองให้ดูเล่นๆ นะครับ บล็อกแบบนี้ นี่ครับ เมนูมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ รูปแบบของเมนูมันไม่สวยเหมือนกับ Line Official เพราะฉะนั้นถ้าจะเซตก็ได้ หรือถ้าจะไม่เซตก็ลองออกแบบได้เองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆยังพอมีฟีเจอร์อื่นๆ อยู่บ้าง แต่ก็เดี๋ยวพอ เราทำฟีเจอร์พื้นฐานได้เนี่ย อันอื่นเราก็สามารถที่จะลองเล่นได้เองนะ
ครับเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเวิร์กช็อป ฟีเจอร์ในการทำแชทบอทของ Facebook Messenger นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ไปลอง ฝึกฝนแล้วก็ลับฝีมือกันนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับธุรกิจของเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ 3 EP ที่กำลังจบนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับแชทบอททั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ